สวัสดีครับ ร้านทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียนะครับ วันนี้จะมา แนะนำนะครับ กล่องดิจิตอลทีวี CONNECTION นะครับ ในรถ นิสสัน Almera นะครับ CONNECTION นะครับ
กดเป็นลำโพงเอานะฮะแล้วพูดแล้วก็ให้ใส่รองเท้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ตัดวงจรไฟฟ้า
โอ้
นะแต่ว่าสำหรับผู้ชายถ้ากดลำโพงแล้วเสี่ยงต่อแม่บ้านจะ
ค่ะ
กล่องดิจิตอลทีวีนะครับผม
ได้ยินเนี่ย รับไปเถอะครับ
ใส่บลูทูธได้ไหม
ใช้ถือเอาเถอะครับอย่าเปิดลำโพง
เสียงพอกันค่ะ
ไม่เสี่ยงแบบนั้นดีกว่า
เสียงพอกันค่ะ
นครสวรรค์นะครับสำหรับกล่องดิจิตอล
ครับ
ส่วนน้องมันบันเทิงนะคะ
ตัวนี้รับได้ 36ช่องนะครับ
วันนี้มาถึงตาของน้องเบลล่าแล้วนะคะที่จะได้ร่วมกิจกรรมนำของมาประมูล
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับผม
1 ปีเมาท์มันบันเทิง Superstar Gift and Get Challenge นะคะไปติดตามในน้องมันบันเทิงค่ะวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนนะคะ
รับชม กันได้คมชัดมากครับเป็น Full HD นะครับ
สวัสดี
ที่มิสเทริโอขโมยมาให้เรา
ตัวนี้ภาพคมชัดมากครับผม
การใช้สมองเป็นของคุณออโต้ การใช้สมองน่ะ
ใช้งานได้ดีและเสถียรนะครับผม
แน่นอน สมองฉันตอน
ที่ว่านี้เป็นใครมาจากไหน
โอเค
ติดตามใน The Point กับธงชาติพัฒนกุลการกิจค่ะ
หน้าร้านจะมีลิงโบกนะครับ
พูดถึงพรรคแนวร่วมปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่านปป.นั้นเกิดขึ้นมาโดยมีแนวความคิดต่อต้านทางการเมืองกับทางรัฐบาลนะครับ เพราะทันทีที่รัฐบาลคสช.นั้นมีการทำรัฐประหารก็ทำให้กลุ่มนปป.นั้นเกิดขึ้นมาอย่างลับๆเพื่อเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยนั่นเองครับ
ใช้งานง่ายมากครับตัวนี้
สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์หรือที่รู้จักกันในชื่อของสุรชัยแซ่ด่านอดีตนักโทษการเมืองคดีคอมมิวนิสต์คนสุดท้ายของประเทศไทยมีการฉายภาพให้เห็นตัวตนของนปป.แบบนี้นะครับว่าได้รวมกลุ่มกันอย่างลับๆหลังจากที่ทางคสช.นั้นทำการรัฐประหารรัฐบาลอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
สนใจติดต่อร้านทีแอนด์ท๊อปนะครับ 089-997-1688 หรือ 056-228-222 นะครับผม ขอบคุณครับ